พี่ศรีปรากฏกายแล้ว พี่ศรี พี่ศรีเนี่ยเขาก็ทำการ เอ่อทำหนังสือชี้แจงนะกับทางตำรวจไป ทั้งหมด สิบหก หน้า บางคนเนี่ยเขาก็ไปบูลลี่พี่ศรีบอกว่า เออพี่ศรีมีศักยภาพอะไรจบประมงประมงมาอะไร จะมาร้องลงร้องเรียนพี่ศรีเขาก็แถลงมาเลย ฉันไม่ธรรมดาเรียนจบปริญญาหกใบ อ่ะ มาไล่เรียงปริญญาพี่ศรีปริญญาใจ ปริญญาตรีสามใบใบแรกเนี่ยจบเกษตร มหาวิทยาลัยแม่โจ้ ใบที่สองปริญญาตรีอยู่นะ จบสารนิเทศ ใบที่สามเนี่ยจบนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ปริญญาโทอีกสองใบ ใบแรกเนี่ยจบนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ใบที่สองเนี่ยจบการจัดการสิ่งแวดล้อม และก็มีปริญญาเอกหนึ่งใบ จบด้าน Public Policy and Management หกใบฉ่ำเขาก็บอกว่าเขาเนี่ย อย่ามาบูลลี่การศึกษงศึกษาเขาฉ่ำนะจ๊ะจะมาว่าอะไรปริญญาหกใบ พร้อมที่จะ เอ่อตอบแทนประชาชน อืมว่ากันไปนั่น โดยพี่ศรีเนี่ยเขาก็บอกว่าผลงานเขาเนี่ยในการดำเนินการด้านความยุติธรรมเนี่ยคืออลังการเบอร์หนึ่งเป็นระดับประเทศระดับชาติต่างๆ เออแอสตงแอสตันต่างๆ นะ เออ ก็ฝีมือพี่ศรีแล้วพี่ศรีเขาบอก